ครับขับรถผ่านก็มาเจอร้านป้าเขาตรงนี้เขาเรียกท่าชนะใช่ไหมครับ นี่ครับร้านป้าหนุ่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับก็มีทุกอย่างนะกาแฟก็มี มาขายตรงนี้ทุกวันไหมหรือว่าเปลี่ยนที่เรื่อยๆอ๋อตรงนี้ก็เรียกกิโลอะไร
ขายทุกวันจ้ะ ตรงนี้เป็นยูเทิร์นศรีพนม
อ๋อเป็นวัดใช่ไหม
ค่ะใกล้ๆวัดใกล้ๆวัดศรีพนมธาราราม
วัดอะไร อ๋อก่อนถึงวัดศรีพนมธาราราม
จ้ะ
อ๋อนี่ครับ ก็มีทุกอย่างนะขนมอะไรก็มี
ค่ะพอดีป้าตอนแรกป้าขายอยู่ข้างในแต่แล้วไม่มีคนขายไม่มีคนไม่มีลูกค้าเจอโควิดสองรอบป้าก็เลย
อ๋อ อ๋อ แล้วช่วงนี้โควิดมันซาซาแล้ว
จ้ะ
นี่ครับ เอาขายคนเดียวเลย นี่ครับบรรยากาศ อำเภอท่าชนะใช่ไหม
อำเภอท่าชนะค่ะ
นี่ครับ
ท่าชนะสุราษฎร์ธานี
ก็ขับรถผ่านหากาแฟริมทางพอดีหายาก นี่ครับ
ลองชิมของป้าดูนะคะ
ได้ โอ้บรรยากาศดีนะโดนลมเย็นสบาย
ค่ะ
แถวนี้ก็วิวภูเขาสวยอยู่ นี่ครับบรรยากาศที่หน้าร้านป้าหน่อย วันนี้ก็ลมพัดเย็นสบาย อันนี้ขับรถเองเป็นด้วย
ป้าขับไปได้ข้างหน้าได้อย่างเดียวถอยหลังป้าไม่กล้า
โอ้โหครับ นี่กาแฟนี่ขายแก้วละเท่าไหร่
แก้วละ25 บาทค่ะ
อ๋อขายไม่แพงนะโอ้ย นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆส่วนใหญ่ขายถึงกี่โมง
ขายตั้งแต่เช้าจ้ะจนถึง 2 ทุ่ม
อ๋อ 2 ทุ่มโอ้ถึงค่ำนะ
ค่ะ
มันหายากนะร้านกาแฟริมทางขายถึงค่ำเนี่ย
ป้ามีเล้งแซ่บด้วยค่ะ
อ๋อเล้งแซบ
ขายควบคู่กันไปด้วย
อ๋อครับเดี๋ยวลองสั่งอ๋อมีขายเล้งแซบด้วย โอ้แก้วใหญ่นะกาแฟ
ค่ะ
อ๋อนี่ขายกะปิด้วยนะ
ค่ะกะปิใต้
อ๋อกะปิใต้ขายกระปุกละเท่าไหร่ อันเนี้ย
50 บาทค่ะ
อ๋อขายถูก นี่ครับ เล้งที่มันคืออะไรผมได้ยินบ่อยยังไม่เคยกิน
มันคือกระด
อ๋อู
กสันหลังหมูค่ะ
อ๋อคล้ายต้มแซ่บหรือเปล่า
ค่ะใช่
อ๋อ ได้ยินบ่อยๆ อ๋อพวกน้ำอัดลมอะไรก็มีขายนะ
รสชาติ ค่ะ
นี่ครับ
ว่า ไอ้มาเลยจ้า
บรรยากาศ เดี๋ยว โอเคสวยแล้วเดี๋ยวลองชิมกาแฟดูก่อน
ค่ะเชิญค่ะ
นี่ครับ นี่ฝีมือป้าหน่อยแก้วละ25แก้วใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ยาวด้วย ได้กาแฟมาแล้วครับเดี๋ยวชิมดู รสชาติพอดีนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่หวานมากไม่น้อยเกินไป
ขอบคุณมาก
ขายทุกวันไหม
มีทุกวันค่ะขายทุกวันจ้ะ
ก็มาอุดหนุนป้าหน่วยได้นะ
ค่ะ
ขายตรงก่อนถึงวัดอะไรนะ
วัดศรีพนมพราราม
วัดศรีพนมพรารามอำเภอท่าชนะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีอันนี้ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
โอเคครับ ก็รสชาติอร่อยดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ